จำนวนเจ้าที่กับคอมพิวเตอร์เนี่ยมีความเสียหายไปหลายส่วนเขามีเจ้าที่อยู่ประมาณ 10 คน ซึ่งผมได้สั่งการไปที่กรมและให้ระดม คอมพิวเตอร์กับคนเพื่อที่จะมาช่วยคีย์ก็ขอเรียนยืนยันว่าไม่ได้กำหนด deadline พี่น้องประชาชนยังสามารถเดินทางมายื่นขอรับเงินเยียวยา 9,000 ได้เรื่อยๆ คือผมก็ติดใจว่าเอ๊ะทำไม มันช้าในการอนุมัติมันติดขัดอยู่ตรงไหนจำนวนเจ้าที่กับคอมพิวเตอร์เนี่ยมีความเสียหายไปหลายส่วนเขามีเจ้าที่อยู่ประมาณ 10 คน ซึ่งผมได้สั่งการไปที่กรมและให้ระดม คอมพิวเตอร์กับคนเพื่อที่จะมาช่วยคีย์ปัญหาที่เจอก็คือว่า คอมพิวเตอร์ที่เทศบาลใช้เนี่ย คนละตัวกับคอมพิวเตอร์ที่ใช้เช็คทะเบียนราษฎร์ช่วย ดำเนินการในการเดินสายแลนเพื่อให้ใช้คอมพิวเตอร์ตัวเดียวกัน สามารถคีย์ข้อมูลได้ ในหนึ่งหน้าต่างหนึ่งแล้วก็ถ้าจะตรวจสอบก็สามารถไปเปิดอีกหน้าต่างหนึ่งเพื่อที่จะดูทะเบียนราษฎร์ใช้เวลาดำเนินการนิดหนึ่ง ในยอดรวมของสงขลาเนี่ย500,000 กว่าคนเทศบาลนครหาดใหญ่ 220,000 230,000 ตอนนี้คีย์ไป 60,000 กว่าแต่ดูแล้วยอดการอนุมัติเนี่ยยังน้อยการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยว่าต้องเช็คกับทะเบียนราษฎร์ด้วยก็ขอเรียนยืนยันว่า กรอบเวลาเนี่ยทั้ง ทางรัฐบาลทางท่านนายกเนี่ยไม่ได้กำหนด deadline พี่น้องประชาชนยังสามารถเดินทางมายื่นขอรับเงินเยียวยา 9,000 ได้เรื่อยๆตรงนี้ยืนยันครับ